สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในหวยลาวในวันพุธที่แล้วเข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับนี่ออกเหมือนกันกับในครั้งก่อนนะครับเนาะอ่ะหรือท่านไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับเลือกไม่ถูกว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้ นะครับก็ช่วงนี้ฮานอยก็ปังทุกวันเลยนะครับเนาะอ่ะเน้นๆน้อยๆชุดขอให้โชคดีกันอีกนะฮะขอให้นะครับได้ทั้งหวยลาวเนาะแล้วก็หวยนะครับฮานอยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะสำหรับในสูตรหวยในวันพุธนะครับเนาะแล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งนี่งวดที่แล้วไม่เข้านะในสูตรนี้นะครับก็คือรวมทั้ง2สูตรเลยนะครับนี่ หลังจากที่มา1 2 3นะครับ1 2 3 4นะมา4งวดนะงวดที่5ไม่เข้าเลย นะครับในครั้งก่อน16ตรงๆแล้วก็41ในตัวกลับเนี่ย เดี๋ยวมาดูในสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะก็มาดูในหวยในวันพุธกันก่อนเลยนะครับพุธที่แล้วพุธที่26นะฮะออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน80 55 41นี่541เหมือนในครั้งก่อนเลยนะครับที่หวยในวันพุธนะครับออก22นะพุธก่อนออก22เนี่ยพุธถัดมาออก541เหมือนกันเลย3ตัวตรงๆเลยนะครับเนาะมีสมาชิกบางท่านก็นำไปซื้อ3ตัวนะก็ถูกก็โชคดีคนที่ถือนะครับเนาะนะครับมาดูในหวยในวันพุธนะฮะในวันพุธ ก็สูตรใช้ได้เฉพาะในวันพุธแล้วกันนะครับเนาะล่าสุดก็จะเป็นในวันพุธที่3นะครับ พุธที่3ธันวาคมปี68นะครับในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ8เน้น8เนาะไม่มานะมันไปออกข้างหน้าตรงนี้นะครับเนาะไม่ได้นะฮะเขาไม่เอานะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้2ตัวมา1ตัวก็ถือว่านี่ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ เนี่ย ก็ช่วงหลังๆนี่หลุดบ้างเข้าบ้างนะแต่ในงวดที่แล้วหลุดเนี่ยถ้าในครั้งก่อนหลุดเนี่ยถัดมานี่มาแน่ๆนะครับมาแน่นอนนะครับเนาะอ่ะก็นี่ครับ พุธก่อนเป็นในที่ใน80 80 55แล้วก็41นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ไม่มีเลยนะฮะ8ก็ไปออกข้างหน้านู้นนะครับเนาะอ้าวพุธก่อนหลุดพุธถัดมานี่เน้นได้เน้นเลยนะครับเดือน12แล้วนะใช้มาหลายพุธมากๆเลยนะครับสูตรนี้ก็คือจะนำในพุธก่อนนะครับก็จะเป็นในที่ในหลัก 1,110นะงวดก่อน4บวกกันกับ3เป็น7 7บวกกันกับ2เป็น9ลดแต้มล่าสุดนะครับ5บวก5เป็น10บวกกับ4ก็จะได้4นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น3 4กับ3 3กับ4นะครับเนาะครั้งก่อนไม่มา รอบนี้ผมมั่นใจว่าต้องมี3มี4แน่แน่นอนๆนะครับเนาะนะต่อไปก็จะเป็นในตัวเด่นนะครับทั้ง สูตรบางงวดก็จับคู่ได้นะครับสูตรนี้นี่ นี่เลยนะครับสูตรนี้สูตรวันพุธ304ครั้งก่อนนี่มาแต่เลขเด่นนะครับเนาะมาแต่เลขเด่นนะฮะครั้งก่อน80 8 0 5 5 4 1นะเนี่ยครั้งก่อนมาแต่ในเด่น1นะครับอันนี้ก็มานะครับอันนี้ก็มีนะแต่จับคู่กันไม่ได้นะไม่มี4เลยนะ1 3เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับล่าสุดนะครับสำหรับในวันที่3นะใน ธันวา นะครับในชุดแรกในตรงนี้นะครับชุดแรกตรงนี้ก็คือเอาใน7เลข7คงที่7ไปบวกกับในหลักหมื่น7บวกกับ0นะครับก็จะได้7ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะก็นำ9บวกกับในหลัก10 9บวกกันกับ4เป็น13ก็จะเพิ่มแต้มและก็ลดแต้มเนี่ย แค่นี้เลยนะฮะแค่นี้เลยนะครับ6 7 8 2 3 4นะฮะ6 6 7 8เนาะแล้วก็2 3และก็4นะครับ เนี่ยมันก็มีบาง พุธนะที่มันจับคู่กันได้เนี่ย ก็อาจจะเอาชุดนี้มาจับกับชุดนี้นะ เพราะว่ามันก็มี3กับ4 3กับ4เนี่ยชนกัน หรือจะเน้นชุด3กับ4ก็ถ้าจับในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน6 6 2 6 3 6 4นะ7 2 7 3แล้วก็7 4 8 3 8 2 8 3แล้วก็8 4เนี่ย ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหรืออาจจะเน้นนะครับถ้ามันเยอะไปเน้นเด่น3กับเด่น4แล้วกันนะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะลองมาดูในสถิติตรงนี้นะเผื่อโชคดีถูก3ตัวกันอีกนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะฮะกับในก่อนหน้านี้นี่7 2 2นะออก3อันนี้3 2 2นะถัดมาก็ออก5 4 1เหมือนกันเลย นะในครั้งก่อน ก็มี1เหมือนกัน มี9มี1มี2 2ล่าสุด5 4 1ถัดมาเนี่ย0 7 1นะ0 7 1 4 8 0 7 0 1 4 8 48 07 01อ่ะเนี่ยอาจจะซื้อสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะแต่ที่แน่ๆนะครับอ่ะตรงนี้ก็มี7มี8นะครับนี่หรือจะเน้น7กับ8นะครับ เนี่ยชนกันด้วย48เนี่ย48 74เนี่ยถ้ามันไม่ออก07หรือ01มันก็สลับกันอยู่ในตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ที่น่าสนใจก็คือ74 84นะ ใครชอบก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับเราแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับหรือจะไปดูในอีก2สูตรนะครับนะทิ้งไม่ได้เลยนะพอไม่ลงปุ๊บนี่ออกปั๊บนะระวังไว้นะครับ2สูตรนี้นะครับถ้าเกิดไม่ลงเนี่ยนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับสูตร2122นะครับแล้วก็สูตรในที่ในสูตรนะฮะ1979นะอ่ะเอาในสูตรนะครับ1979ก่อนนะในสูตรนี้นะครับนี่เพราะว่าในตำแหน่งตรงนี้มาเลขเด่นบ่อยนะครับเนาะอ่ะหัวที่แล้วนะครับออกไปที่ใน41 4105นะครับล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ สูตรนะครับสูตร นี่ เอาในงวดที่แล้วมานะครับ6ตัวก็จะเป็นในที่ใน2 2 4 1 0 5 2 2นะเสียดายนะผมชอบ2มากๆเลยนะเสียดายมันไปออกข้างหน้านะ2 4ด้วยนะเม็ดเดียวเลยนะครับนะ หลัก10นะฮะก็เอาหลักแสนหลัก10นะ5กับ8หลักหน่วย2 5เป็น10 0คูณเลยได้0 9 5เป็น45จับบวกกันได้5เนาะ น่าจะเพิ่ม6งวดก่อนเป็น1 1บวก1เป็น2เพิ่ม5เป็น6ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่นนะครับ หลัก10แล้วก็หลักหน่วย8 2เป็น16 2 5เป็น10 9 2เป็น18 5 0คูณได้0 5 2เป็น10จะบวกกัน6บวกกันกับ8นะครับเป็น14นะ0บวกลดแต้มไปก็จะเป็น3อ๋อนะขออภัย <laughs> ไม่ต้องเอาตรงนี้บวกกันก่อนนะนะครับ ตอนนี้ตรงนี้บวกกันก่อนก็ได้4เพิ่มแต้มไปเป็น5ชุดแรกอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็น0เป็น0ก็0ลดแต้มไปเป็น9ก็จะได้5 6 4 5 0 9 5 6 4 5 0 9ที่เน้นๆเลยก็คือ0กับ9เนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้4105เนาะ สูตรนี้ก็เอาตำแหน่งตรงนี้นะไปจับ แล้วในล่าสุดนะครับมาดูกันนะว่าจะได้เลขไหน 4105นะครับสูตรนี้ก็เคยเข้าบ่อยอยู่นะช่วงมันเข้ามันก็เข้าดีเด้อนะครับสูตร นะครับหาในหลัก10หลัก10ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย9หลักร้อยนี่ก็จะคูณด้วย9นะครับเนาะก็จะเป็นในที่9 2เป็น18 1 9ได้9จับบวกกันก็จะเป็นในที่ใน7นะเพิ่มแต้มไปก็จะ8ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนนะคูณ5กับ9หลัก10นี่จะคูณด้วย5หลักหน่วยคูณ5กับ9 5 2เป็น10นะครับ9 2เป็น18 0คูณอะไรเป็น0 5 5เป็น25 5 9เป็น45จะบวกกัน5บวก5เป็น10นะตรงนี้เป็น8ลดแต้มมาเป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น9แล้วก็0นะฮะก็จะได้78 7890นะ78 7890นะครับเนาะก็จะได้นะครับสำหรับในล่าสุดนะวันที่3นะธันวาคมเนี่ยก็จับมารวมกันทั้ง2สูตรเลยนะครับก็จะได้ในที่ใน0990นะครับ09 09ในตรงนี้นะครับแล้วก็มาจับกันกับในตรงนี้นะครับ78มันชนกันในที่ใน7กับ8ก็จะได้ชุด ไม่เยอะนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ0708 0708 9798เนี่ยมันมาบนเยอะก็เน้นบนแล้วกันเพราะว่างวดที่แล้วไม่มานะครับ ก็ขอให้นะครับโชคดีแล้วกันนะ เนี่ย4105เนี่ย ไม่มาเลย ครั้งก่อนก็ยังมา16อยู่ นะครับเนาะหรือถ้าท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะฮะงบน้อยเน้นๆนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ